ความแนะนำแรกเลยคือฝึกสมาธิ เพื่อสร้างความสงบจิตภายในจิตใจของเรานะครับ คำว่านั่งสมาธิไม่ใช่แค่การนั่งเฉยๆแต่มันคือการสร้างความสงบอยู่กับตัวเราเองจริงๆแล้วก็สร้างความสมดุลให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราด้วยนะครับถ้าเราทำได้มันจะช่วยลดปัญหา แล้วก็ ในเชิงของความเครียดได้ดีนะครับพอเรามี เวลาให้กับตัวเราเอง บางช่วงชมตัวเองบ้าง ภูมิใจในตัวเองบ้าง มีพื้นที่ว่างในใจของเราบ้าง มันก็จะสามารถ คิดแก้ไขปัญหาในชีวิตด้วยมุมมองที่ชัดเจนแล้วก็มันแบบสามารถที่จะปิ๊งแวบอะครับเพื่อนๆเคยเป็นไหมนะที่บางทีมันคิดไม่ออกแต่เราไปอาบน้ำหรือเราอยู่กับตัวเราเอง อยู่ๆมันมาเลยปึ้งมาจากไหนก็ไม่รู้ solution มันมาแล้วนะครับอ่ะมันก็เป็นคำแนะนำแรกนะครับสำหรับการฝึกสมาธิเพื่อสร้างความสงบจิตสงบภายในจิตใจของเรานะครับ อย่างที่สองคือการทบทวนความสัมพันธ์ครับ ในวัยเนี้ยสี่สิบกับห้าสิบปีเนี่ยความสัมพันธ์กับคนรอบข้างจะสำคัญมากๆ ต้องทบทวนดูนะครับว่าใคร คือคนที่เราอยากให้เขาอยู่ใกล้ๆเราอยากให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเราหรือใครคือคนที่เราอยากจะ support อยากสนับสนุน ความสัมพันธ์ที่มันมีคุณภาพ แน่นแฟ้นแบบนี้เนี่ยมันจะมีส่วนในการช่วยทำให้เพื่อนๆเองนะครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับหรือทุกๆคนแหละที่ได้ฟังเนี่ยนะฮะก็จะผ่านช่วงชีวิต ไปได้อย่างมีความสุขแล้วก็ไม่เจอกับ midlife crisis หรือว่าวิกฤตวัยกลางคนนะครับเพราะฉะนั้นหามาทบทวนความสัมพันธ์ของคนรอบข้าง สามสำคัญมากครับจัดลำดับความสำคัญและการบริหารเวลาให้ดีพอเรามีภาระที่มันหนักมากยิ่งขึ้นนะครับการจัดลำดับความสำคัญเนี่ยมันจะมีผลเยอะมากๆอันไหนมาก่อนอันไหนเร่งด่วนและมีความจำเป็นไหมนะครับอันไหนที่พอที่จะประวิงเวลาออกไปได้บ้างนะครับ ถ้าเราเรียงลำดับตามความสำคัญเนี่ย เราก็จะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าความเครียดก็จะค่อนข้างน้อยนะครับ สี่ต้องพัฒนาตัวเอง และใช้ประโยชน์จากประสบการณ์ที่เราสะสมมานะครับวัยนี้เราประสบการณ์เยอะครับในสายงานที่เราทำมานะหรือ ในสิ่งที่เราศึกษามานะครับเราก็จะมีประสบการณ์มากเราก็ใช้สิ่งที่เราเรียนรู้นี่แหละ สร้างประโยชน์ให้กับตัวเราเองหรือแม้กระทั่งให้กับคนรอบข้างนะก็หาวิธีในการสร้างคุณค่าในงานของเรานะครับแล้วก็ในชีวิตของเราด้วยนะครับโดยที่ยังคงมีความสุขอยู่นะครับ และนั่นคือข้อที่ห้าที่สำคัญมากๆ คือการสร้างสมดุลระหว่างชีวิต กับการทำงาน ความสำเร็จในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้วัดแค่ด้านเดียว แต่มันคือการที่มีสมดุลที่ดีระหว่างชีวิตส่วนตัวกับโลกการทำงาน ถ้าทำได้ ชีวิตของเราก็มีความสุขแล้วก็ลดความเครียดด้วยนะครับ คนในวัยนี้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เจอความท้าทายเพราะฉะนั้นเราต้องจัดลำดับความสำคัญฝึกสมาธิสงบจิตสงบใจ รักษาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างหรือกลับมาทบทวน นะเราก็จะผ่านพ้นในช่วงเวลาตรงเนี้ยนะครับ ได้อย่างมีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ส่วนตัวหรือแม้กระทั่งเรื่องการลงทุน ทีนี้การชีวิตที่มัน เราดำเนินการอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ได้วัดจากความเร่งรีบหรือว่าความสำเร็จโอ้โหเราต้องไปดูคนนั้นคนนี้ เขามีรถหรู เขามีเงินทองเยอะมากมายเขามีบ้านใหญ่โตนะครับเราต้องไปไล่ตามความฝันเหมือนที่คนอื่นเขาทำไหมจริงๆไม่จำเป็นนะ ไม่ต้องเร่งรีบด้วยค่อยเป็นค่อยไปเติบโตไปเรื่อยเติบโตไปเรื่อยแล้วก็ มีความสุข ในระหว่างทาง ที่เราดำเนินไป สู่เป้าหมายของเรานะครับ